เนี่ยแต่บางทีคือจริงๆตอนอยู่ในโรงเรียนก็อาจจะไม่ได้เจอขนาดนั้น พิธีกรเตรียมอุดม Open House ทำอะไรครับวันนี้ มานั่งทำอะไรตรงสระครูบัว
นั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล
<laughs> ทะเล ทะเล โอ้ทะเลแสนงาม มีเพิ่มนะเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ทุกคนอันนี้คืออะไรกันครับ ทุกคนคือแบบว่าห้อยกันอย่างนี้เลยฮัลโหลนี่คือแบบอะไรกันก่อน อันนี้ mood mood ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปจ้าเปียกอะรองเท้าเราจะจุ่มลง <laughs> จุ่มลงไปเห็นไหมมันจุ่มมันน้ำหยดน้ำหยด ก็จบไปแล้วนะสำหรับ vlog 1วันในการเป็นพิธีกรเตรียมอุดม Open House 2025 เป็นยังไงบ้างครับทุกคน รีวิววันนี้หน่อย recap recap
ดีค่ะ
recap วันนี้หน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีดีดี
วันนี้ดรีมเวิลด์สนุกมากเลยค่ะ
ใช่แบบไม่ได้ไปค่ะ มันมาก
แต่เสียดายไวกิ้งติด
อ้าว
ทุกคนพูดกันดูมีสาระมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไป บ๊ายบาย